สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ดีกว่า เร็วแรงกว่า
ราคาทองคำก็ยังคงทรงตัวนะคะเพราะว่ารอตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในฝั่งสหรัฐนั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อนั่นเองนะคะแต่ว่าถือว่าไม่ได้ลงไปเยอะนะคะขึ้นลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ล่าสุดสำหรับบ้านเราวันนี้สมาคมค้าทองคำก็มีการประกาศราคาลงไป50 บาทต่อบาททองคำนะคะตัวของทองคำแท่งนะคะขายออกอยู่ที่ 27,800 บาทรับซื้อ 27,700 บาทนะคะทองรูปพรรณค่ะขายออก 28,300 บาทรับซื้อ 27,197.04 บาทนั่นเองนะคะแล้วก็ Gold Spot นั้นอยู่ที่ 1,886.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะเงินบาทอยู่ที่ 31 บาท 14 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอังคณาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็เห็นราคาทองค่อนข้างที่จะนิ่งๆทรงๆนะคะเพราะว่ารอตัวเลขสำคัญนะคะ คุณณัฐวุฒิประเมินยังไงบ้างนะคะเพราะว่าถ้าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาสูงนะคะมันจะกดราคาทองลงไปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางสำนักก็เริ่มจะมองว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเฟดก็น่าจะยังไม่มีการลดวงเงิน QE ในการประชุมวันที่ 15-16 นี้อะค่ะ
ครับผมก็สำหรับเบื้องต้นนะครับเรื่องคาดการณ์เงินเฟ้อเราไปดูคาดการณ์มานะครับก็คือเรียกว่าเงินเฟ้อยังคงเร่งตัวขึ้นนะครับที่ทาง
ค่ะ
Bloomberg Consensus คาดการณ์
ค่ะ
หรือก่อนหน้านี้ที่มีเงินเฟ้อของจีนก็เร่งตัวขึ้นด้วยเช่นกัน
อือฮึ
นะครับการเร่งตัวขึ้นก็ส่งผลให้ตลาดกังวลว่าเฟดเนี่ยจะ ลดมาตรการ QE หรือว่าขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพื่อชะลอภาพรวมของเศรษฐกิจไม่ให้ร้อนแรงเกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าแต่พอไปดูปัจจัยอื่นๆทั้ง SPDR นะครับที่กลับเข้ามาซื้อในเดือนนี้
อือฮึ อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของบอนด์ยิลด์สหรัฐก็ยังลดลงต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับตัวนี้เราก็ไป track ตัวของอัตราดอกเบี้ย LIBOR นะครับตัวอัตราดอกเบี้ย LIBOR ก็ยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นมากนักนะครับก็คือยังเรียกว่า
อือฮึ
แช่อยู่ในระดับล่างนะครับอย่างนี้เราก็เลยให้น้ำหนักว่ารอบนี้เฟดน่าจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่การที่
ค่ะ
คืนนี้แต่ถ้าคืนนี้ประกาศตัวเงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ยแล้วทองถูกกดลงมานะครับแล้วไม่หลุด
ค่ะ ค่ะ
1,850 เหรียญนะครับอันนั้นเป็นจังหวะเข้าซื้อมากกว่า
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เป็นการลงแค่ระยะสั้นๆด้วยหรือเปล่าคะยังไม่ได้หลุดเทรนด์ว่าตอนนี้กลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือใช้ 1,850 เหรียญเป็นเกณฑ์ได้เลยครับถ้าไม่หลุดตรงนั้นแปลว่าแค่ปรับฐานเพื่อ
ค่ะ
ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ถ้าหลุดลงไปเลยอันนี้จะเริ่มสร้าง
อือฮึ
lower low แล้วจะเริ่มเป็นสัญญาณของการ เปลี่ยนแปลงแนวโน้มครับ
ค่ะถ้าดูประกอบกับทางเทคนิคล่ะคะคุณณัฐวุฒิคะก็มีจุดที่ บ่งบอกถึงแนวโน้มราคาทองคำยังไงได้บ้างอะค่ะ
ครับผมก็ แนวรับใกล้นะครับเราให้
ค่ะ
1,870 แล้วก็แนวรับต่อไป 1,850 ที่บอกเลยว่าเป็นแนวรับที่แข็งๆแล้วก็ห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับการลงทุนในช่วงนี้ถ้าเป็นฟิวเจอร์ก็ยังอยู่ในสถานะเป็นฝั่ง
ครับ
long ได้อยู่ถูกไหมคะ
ครับผมก็ถ้าใครอยากจะเล่นช่วงนี้นะครับทั้งทองคำแท่งหรือว่าฟิวเจอร์นะครับก็แนะนำรอคืนนี้เลยพอประกาศในส่วนของอัตราเงินเฟ้อถ้าสูงกว่าที่คาดไว้หรืออยู่แถวๆ
อืม ค่ะ
4.7% เนี่ย
ค่ะ
แล้วทองย่อลงมาแถวๆ 1,850 อันนั้นมองเป็นจังหวะเข้าซื้อสะสมนะครับเพื่อเล่น
ค่ะ
rebound นะครับ
rebound รอบนี้เนี่ยในฝั่งของ Globlex นะคะมีข้อมูลยังไงบ้างมันมีโอกาสจะทะลุไป 1,920 อย่างนี้มีโอกาสจะกลับมาได้อีกไหมคะ
ครับสำหรับรอบนี้ไปจนถึง ในเรื่องของสัปดาห์หน้านะครับมองว่าเต็มที่น่าจะได้แถวๆ
ค่ะ
1,900 นิดๆเพราะว่าคนที่จะซื้อเนี่ยยังไม่กล้าซื้อนะครับเพราะว่าต้องรอผลการประชุมเฟดก่อนประเด็นคือตอนนี้สู้กันอยู่2แรงทุกอย่างดูดีหมดแต่คนกังวลว่าถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยซึ่งผลการประชุมจะออกสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนก็ยังไม่กล้าซื้อแต่ถ้าสัปดาห์หน้าเฟดบอกเลยว่าโอ๊ยฉันยังไม่ ลด QE ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสที่ทองจะทะลุ
อืม
1,900 หรือทะลุแนวต้านเดิมที่ 1,920 ได้แต่ก่อนที่จะประกาศเนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนไม่อยากรับความเสี่ยงเยอะเดี๋ยวผิดคาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเรามองความเสี่ยงอีกด้านหนึ่งก็คือตอนนี้ข่าวในภาพรวมที่มันออกมาก็คือดูเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นนะคะ World Bank ปรับประมาณการ GDP โลกเพิ่มขึ้นนะคะเตรียมเปิดการเดินทางกันแล้วในยุโรปในสหรัฐอเมริกาตัวเลขการฉีดวัคซีนก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้มันจะเป็นตัวกดดันระยะยาวหรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วทองก็อาจจะไม่ได้อยู่ในฝั่งขาขึ้นจริงๆอะค่ะ
ครับอันนั้นก็คือส่วนใหญ่ประเด็นที่คุณอังคณาแจ้งมาจะเป็นตัวสนับสนุนว่าเศรษฐกิจดีควรจะ
ค่ะ
เริ่มลดขึ้นดอกเบี้ยนะครับอันนั้นก็คือใช่ครับระยะยาวเนี่ยถ้าทองเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาแพ้ในส่วนของดอกเบี้ยกับ
อ่า ค่ะ
การลด QE เพราะว่าเขาเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อนะครับถ้าเงินเฟ้อมาแล้วเขาไม่ลดคือธนาคารกลางไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยหรือลด
ค่ะ อืม ค่ะ
QE เนี่ยเงินเฟ้อยังไปเรื่อยๆทองก็ยังได้แรงบวกแต่ถ้าเริ่ม
ค่ะ
reverse กลับเนี่ย
อือฮึ
ทองในระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็อาจจะถูกจบรอบอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ
ค่ะนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าระยะสั้นๆจับตาที่ 1850 นะคะถ้าไม่หลุดก็ยังไม่เสียทรงสักเท่าไหร่แล้วก็ในแนวตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่สามารถเข้าไปรับได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณณัฐวุฒิค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็เป็นมุมมองจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์
สวัสดีครับ
Globlex นะคะวิเคราะห์ภาพรวมสำหรับกรอบการลงทุนของทองคำแล้วก็กลยุทธ์ด้วยนะคะจากทองเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นค่ะ